ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่อูนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะ เอาละทุกคนเรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะเข้าไปสู่โลกใต้ทะเล เพื่อจะไปจับไอ้ตุงตุงตุงซาฮูเรอใต้ทะเลนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเคโอเคโอเค สวม VR เรียบร้อยนะ จึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราจะเข้าสู่โลกของไอ้เจ้าตุงตุงตุงซาฮูราแล้วนะ โอเค ไป เฮ้ยทุกคนตรงนี้ใต้ทะเลแบบว่าโอ้โหท้องฟ้าแบบว่าโอ้ยทุกคนมีปลาเลยอะทุกคนระวังนะไอ้ตุ้งตุ้งเฮ้ยเขาบอกนี่ปลากระเบนเหรอ โอ้ไม่ใช่ปลากระบือนะโอ้ยเราไม่ตอบกัน เฮ้ยนี่มันปลาฉลามนี่ โอ้มันไม่เห็นเราใช่ไหมมันไม่เห็นเราใช่ไหม โอ้ย โอ้ย มาต่อมาต่อเฮ้ย
Tung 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 sahur.
ทุกคน ถ้าได้ยินเสียงเราได้ยินเสียงมาไอ้ตุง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 ซาฮูรา
Tung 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 sahur.
มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยมันอยู่ใต้ดิไอ้ตุงตุง ซาฮูรามันโอ้โห
Tung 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 sahur.
เฮ้ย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 มันมาหลายตัว
Tung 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 sahur.
เฮ้ยมันมีตัวที่ใส่สน็อกเกิลด้วยอะมีตัวที่ใส่ที่ดำน้ำ
Tung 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 tung
โอ้โหมีอีก 3 ตัวทุกคนโอ้มันเต้นเลยตุงตุงตุงซาฮูราโอ้โหตอนนี้เราเจอตุงตุงตุงซาฮูราใต้น้ำกัน3ตัวนะเดี๋ยวเรานี่
tung sahur.
จับมันมาก่อนนี่จับมันเลยทุกคน อุ้ยไอตัวนี้ไอตัวบอสนี่จับมันได้แล้วเย่มีอีกหนึ่งตัว มีอีกหนึ่งตัว เฮ้ย